สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง beemlight ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะฮะ พงไพรย้อมแมว ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ก็คือ Midnight พงไพรนะเป็นเซตใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับท่านผู้ชมเออเซตนี้ก็มีต้นแบบมาจากพงไพรนะท่านผู้ชมก็เหมือนเป็นพงไพรรีเมคนั่นแหละ status ประมาณนี้นะท่านผู้ชมอันนี้ผมใส่เป็นเดิมๆนะโอ้โหผู้ชมดู status status ค่อนข้างโอเคอยู่นะท่านผู้ชมนะเออ เซตนี้ขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับยังไม่แพงนะแต่ในอนาคตไม่แน่นะครับท่านผู้ชมที่ถ้าเขาเอาไข่ออกนะ เหมือนไข่เหมือนไข่อาบิดชิโนบินะ ที่เขาเอาออกไปแล้วนะ อาบิดชิโนบิก็หายากขึ้นมานิดนึงนะท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีคนซื้อขายนะแต่ช่วงวอทัวร์มาถ้ามีคนเอาไปตีอร้อยเงี้ยผมว่าน่าจะขาดตลาดอยู่นิดนึงนะอืมอันนี้เดี๋ยวผมถอด cast ให้ดูนะท่านผู้ชม status ไม่มี cast โอ้โหดีมากท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะโอ้โห spe def แปดร้อยนะท่านผู้ชม นี่คือตัดแบบไม่มี cast นะท่านผู้ชม โอ้โหค่อนข้างที่จะโอเคนะท่านผู้ชมนะ cast ของผมนะครับเป็น cast ที่แบบออ def ปนๆบ้างนะท่านผู้ชมนะเออเป็นอ attack และอ def นะเนื่องจากผมเป็นเป็นตัวเป็นตัวบอลนะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่จะออกไปทาง def นะท่านผู้ชมนะเออเดี๋ยวใส่ของก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลงเก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสามเก็บสี่ให้ดูท่านผู้ชมครับตามลำดับเลยนะท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมอยู่ที่เก็บหนึ่งนะฮะฉายาที่ผมใช้นะเป็นฉายา E แรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม ไปลุยกันเลย อันนี้ผมก็ลงครั้งแรกนะขอบอกไว้ก่อน วิธีการลงผมนะจะเดินมานิดนึงแล้วแล้วก็ E ไปท่านผู้ชมปั๊บท่านผู้ชมเห็นไหมเออมันจะมีลูกศรปักลงมานะอันนี้ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะท่านผู้ชมเออบริเวณข้างหน้านะครับที่เรายิงไปนะมันจะมีลูกศรตกมาแล้วก็กว้างพอสมควรนะท่านผู้ชม ฐานที่สองฮะเดินลงมานิดนึงฮะ E ปั๊บ เรียบร้อยฮะหมดท่านผู้ชมครับแต่ว่าไม่เดินก็น่าจะหมดนะท่านผู้ชม เออไม่เดินเฉียงลงมาก็อาจจะหมดนะอันนี้ยังไม่ไม่ได้ลองเหมือนกันนะแต่ว่าปกติเล่นพงไพรผมจะเดินเฉียงนะมันติดนิสัยแล้วนะท่านผู้ชมนะ ฐานที่สามฮะ ก็เดินมานิดนึงฮะแล้วก็ E โอ้โหผู้ชมเห็นไหมมันหลุดไปตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมอันนี้คือลีลานะ <laughs> ไม่รีบ E ถ้า E แต่แต่แรกมันอาจจะไม่หลุดนะท่านผู้ชม ก็อย่างว่านะครับเล่นเล่นครั้งแรกท่านผู้ชม ด่านนี้มอนมันล้อมนะท่านผู้ชมนะ ก็หามุมหน่อยท่านผู้ชม E เห็นไหมท่านผู้ชมมันจะไม่โดนตัวหนึ่งนะตัวที่อยู่ข้างหลังนะมันจะไม่โดนนะเออ ก็พยายาม E ให้มันออกไปข้างด้านทางด้านหน้านะท่านผู้ชมนะ แต่บางทีถ้ามันอยู่ข้างหลังเราแบบชิดๆเลยมันก็โดนนะท่านผู้ชมเนื่องจากแบบมันยิงแล้วมันจะสไลด์นะ ด่านนี้ฮะท่านผู้ชมเดินมาแล้ว E ปั๊บ หมดนะท่านผู้ชม กว้างนะเออมันโคตรกว้างนะท่านผู้ชมไม่ใช่กว้างธรรมดาแล้วเนี่ย ด่านนี้ครับท่านผู้ชมก็ผมจะเดินชิดๆนะแล้ว E นะ คนอื่นเล่นยังไงไม่รู้นะแต่ผมเล่นประมาณนี้นะโอ้โหโดนยิงว่ะท่านผู้ชม เดินมาแล้ว E ปั๊บโอ้โหผู้ชม หมดนะเออ ต้องกะระยะดีๆนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าระยะมันประมาณไหนนะท่านผู้ชมผมก็เลยแบบเดินมาประมาณนี้แหละเออ แต่คิดว่ามันน่าจะมีระยะที่ดีกว่านี้นะ ก็ไปลองฝึกๆดูฮะ ด่านนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมั้งผู้ชม ถอยหลังมานิดนึงยิงไปปั๊บโอ้ ผู้ชมหมดฮะ กว้างนะไอตัวบนตัวล่างตัวกลางหมดเลยนะท่านผู้ชม ไม่ใช่เล่นๆนะท่านผู้ชม ด่านนี้ฮะก็น่าจะหมดนะ ท่านผู้ชมครับ อ่าเซตนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมเวลาเรายิงไปมันจะยกนะเออ เดี๋ยวผมไปลองให้ดูในด่านต่อไปนะยิงไปแล้วมันยกนะท่านผู้ชม อารมณ์เหมือน พงไพผสมกับโอเวอร์โหลด ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนี่นะท่านผู้ชมมันทำให้เราเล่นง่ายนะท่านผู้ชมดูนะ ผมเดินมาปุ๊บแล้วอีปั๊บท่านผู้ชมเห็นไหมเออมันยกมอนอย่างนี้นะทำให้เราสามารถเตะต่อได้นะท่านผู้ชม ถึงบอสแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็บอสก็ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชม เราสามารถ E ตรงนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมเออ ถ้ามันโดนสองจังหวะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะท่านผู้ชมนะ อืม แล้วรอ E ได้ครับผมจะ E เลยครับผมไม่อะไรมากครับเดี๋ยวมาหนึ่งครับ E ปั๊บเห็นไหมท่านผู้ชมมันโดนสองจังหวะ เกือบตายท่านผู้ชมอันนี้คือแบบ เอ่ออย่างว่านะผมมันเป็นแบบ all attack บวก all def นะท่านผู้ชมถ้าเป็น all attack เลยก็คงจะดีกว่านี้นะท่านผู้ชมนะเออเวลาก็อยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งนาทีห้าสิบ นิดๆนะท่านผู้ชมนะเออมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะถ้าใครเล่นที่ใครเล่นชำนาญกว่านี้หรือว่าเป็น ของ all attack ก็อาจจะเร็วกว่านี้ท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมนี่ก็ถึงด่าน เอ่อ เอฟ สองนะท่านผู้ชมนะ เอฟ สองก็ น่าจะหมดใน E เดียวนะถ้าเล่นเป็นเดินมานิดนึงปั๊บโอ้โหผู้ชม ช้าไปนิดนึงนะรอดไปตัวหนึ่งนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเรา E เลยอย่างเงี้ยมันจะโดนไหมนะท่านผู้ชม แต่คิดว่าน่าจะโดนนะแต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยชินไงท่านผู้ชม ด่านที่สองฮะ ที่จริงน่ะมันต้อง เดินอ้อมไปท่านผู้ชมเดินอ้อมไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วค่อย E นะครับท่านผู้ชมเออมันก็อาจจะหมดนะ อันนี้ก็ครั้งแรกอย่างว่าแหละท่านผู้ชมนะก็ค่อยๆฝึกไป เอออันนี้ก็ E ไม่เป็นนะยัง E ไม่เป็นเนี่ยฮะท่านผู้ชมผมจะสาธิตให้ดูด่านที่สามนะ เลือกไปข้างใดข้างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเออผมแนะนำเป็นข้างซ้ายจะดีกว่านะ แล้วก็หันหน้าไป E ปั๊บเห็นไหมท่านผู้ชมหมดนะ โอ้โห กว้างอยู่นะท่านผู้ชม ไอ้นั่นอยู่ข้างบนอันนี้อยู่ข้างล่างโดนหมดนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าระยะความกว้างมันก็มีจำกัดนะก็กะดีๆท่านผู้ชม ด่านที่สี่ก็น่าจะหมดนะท่านผู้ชม ไม่มีอะไรมากฮะเดินมานิดนึงฮะแล้วก็ E ปั๊บเรียบร้อยฮะท่านผู้ชมหมดนะเออ ก็ ชิวๆฮะ เกฟสองเนี่ยลงลงน่าจะเร็วน่าจะเร็วพอควรเลยนะ สำหรับการใช้มิดไนท์พงไพรนะ ด่านที่ห้าครับท่านผู้ชม เดินมานิดนึงฮะแล้วก็อีไปเลยครับปั๊บเรียบร้อยท่านผู้ชมนะเออแล้วก็มาเตะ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 ตัวกันอีนะท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมไอตัวมอนที่มันอยู่ข้างบนมันยังโดนเลยนะ แสดงว่ามันกว้างพอสมควร ด่านนี้ฮะท่านผู้ชม ก็เดินมานิดนึงฮะแล้วก็อีปั๊บ โอ้โดนนะท่านผู้ชม เออโดนนะ ก็ค่อยเคลียร์มอนกันอีนะท่านผู้ชม แสดงว่าเราเราอยู่ตรงกลางๆแบบนี้เราอีไปได้เลยนะมันก็อาจจะหมดเลยนะไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับเลยท่านผู้ชม ด่านนี้นะฮะก็ น่าจะหมดนะท่านผู้ชมถ้ากะดีๆนะ เดินถอยมานิดนึงครับอีปั๊บ โอ้ไม่หมดท่านผู้ชมเหลือข้างบนนิดนึงนะ ก็กะกะดีๆก็อาจจะหมดแหละอันนี้ ครั้งแรกอย่างว่าท่านผู้ชมแต่ก็ยังเร็วอยู่ <laughs> ยังถือว่าเร็วอยู่นะท่านผู้ชมนะลง ด่านนี้ฮะก็ รอจังหวะฮะมากลางๆฮะแล้วอีปั๊บ หมดนะท่านผู้ชมนะหมด ถึงบอสแล้วนะครับท่านผู้ชม บอสนี่ก็ น่าจะโดน ทีสองทีน่าจะตายนะท่านผู้ชมนะเออ เราต้องหามุมดีๆเพราะว่าถ้าถ้าถ้ามันอยู่ไกลๆเนี่ยมันก็โอกาสโดนยากนะเนื่องจากว่ามันอีอีมันเบี้ยวไปนิดนึงนะเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะเบี้ยวมันจะเป๋มันจะเป๋ลงไปทางขวานิดนึงนะโอ้ท่านผู้ชม ดูสิ หนึ่งนาทีสามสิบวินะค่อนข้างที่จะเร็วนะท่านผู้ชมนะเออจบก็หนึ่งนาทีสามสิบห้านะท่านผู้ชม ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับการใช้พงไพลงเกฟสองนะท่านผู้ชม เวลาดีเลยทีเดียวถ้าฝึกโหดกว่านี้ก็อาจจะเร็วกว่านี้ไปอีกนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมครับก็ถึงเวลาเกฟสามแล้วนะครับท่านผู้ชมลุยกันเลยครับท่านผู้ชม ด่านแรกนะครับท่านผู้ชมไปมานิดนึงฮะแล้วก็ E ฮะ เรียบร้อยครับหมดท่านผู้ชมอืม ลงง่ายนะท่านผู้ชม ผมขอบอกกันเลยว่าเป็นอะไรที่แบบถอดสมองมากๆเลยนะเออไม่ต้องทำอะไรมากท่านผู้ชม อันนี้นะฮะก็น่าจะเดินไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็ E ก็ได้ท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้ผม ลองดูนะว่ามันจะเป็นไงนะ เดินขึ้นมาข้างบนนะไม่หมดนะท่านผู้ชมอืม ด่านนี้ก็ยิงไปโง่ๆเลยฮะท่านผู้ชม ปึ๊บ เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม แหมผมชอบตอนลูกศรที่มันยกจริงๆเลยครับท่านผู้ชมครับมันมีประโยชน์มากเลยนะเออ มันอารมณ์เหมือนโอเวอร์เลยท่านผู้ชมยิงแล้วยกอ่ะ ด่านที่สี่แล้วครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยฮะแล้วก็อีปึ๊บหมดท่านผู้ชม ด่านนี้ก็ เดินอ้อมไปข้างไหนข้างหนึ่งครับท่านผู้ชมแล้วค่อย E นะครับผมก็จะเดินเลือกมาทางขวาแล้วกันครับ แล้วก็ E โอ้โหท่านผู้ชมครับอันนี้ผมพลาดนะครับ แหมมุมไม่ได้นะครับหันผิดไปนิดนึงท่านผู้ชม เออแต่ก็ยังได้อยู่ผู้ชมเวลาก็ยังไม่ได้ถือว่าแย่อะไร ด่านที่หกครับ เดินมาครับ E ปั๊บหมดนะท่านผู้ชมอืม มันเล่นง่ายมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วมันเล่นสนุกแล้วนะ เอาเล่น พี วี พี โคตรมันอ่ะ โดนเตะมานาเต็มโดนเตะมานาเต็มนะเนื่องจากไม่มีฮิตเดฟนะ ด่านนี้ฮะเคลียร์ก่อนมอนถ้าถ้าด่านที่แบบมอนล้อมแบบนี้มันก็ ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงท่านผู้ชมไม่ไม่ถึงกับเล่นไม่ถึงกับยากหรอกแต่ว่ามันอาจจะแบบ อาจจะเสียเวลาสักนิดนึงครับท่านผู้ชมก็ไปฝึกๆเอานะครับถ้ามุมดีๆก็อาจจะ อาจจะทีเดียวครับไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ ถึงด่านที่แปดแล้วนะท่านผู้ชมเวลาค่อนข้างที่จะโอเคนะ อีปึ๊บเห็นไหมท่านผู้ชมถ้าเราจ่อเกินไปนะ ตัวข้างๆอย่างนี้จะไม่โดนนะท่านผู้ชมนะเออเราต้องกะดีๆนะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้อีเลยจะโดนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันท่านผู้ชมแต่ว่าด้วยความเคยชินที่แบบเคยเล่นพงไพ พงไพธรรมดานะ นี่ก็ถึงบอสแล้วนะท่านผู้ชม รักษาระยะนิดนึงนะครับเวลาเจอบอสนะครับท่านผู้ชมถ้าเราอีฟใกล้เกินไปมันอาจจะหลบได้นะท่านผู้ชมนะเออ ให้เล่นเป็นตัวไก่ถึกจะดีกว่านะครับด่านนี้แต่ว่าผมได้ถอดของแล้วนะครับเดินมาข้างหลังครับแล้วอีปึ๊บท่านผู้ชมเห็นไหมปึ๊บเห็นไหมท่านผู้ชมอย่างน้อยมันต้องโดนโดนหนึ่งจังหวะมันมีสองจังหวะใช่ไหมจังหวะยิงแล้วก็จังหวะธนูตกนะท่านผู้ชม นี่หามุมยิงก่อนครับยิงปั๊บโหผู้ชม ตายเลยนะเออเวลาก็หนึ่งนาทีห้าสิบก็ไม่ถือว่าแย่นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่อาจจะไม่เร็วเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าผมแบบ เพิ่งฝึกนะท่านผู้ชมนะอืม เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับได้เวลาของการลงเกมทำมาหากินแล้วครับนั่นคือเกมสี่ครับท่านผู้ชม ก็เซตทุกเซตนะฮะถ้าจะดี <laughs> ต้องลงได้ทุกดันนะแต่ว่า บางเซตก็เหมาะกับบางดันนะครับท่านผู้ชมณตอนนี้ Forest พงไพรผมคิดว่าเกมหนึ่งเกมสองเกมสามและเกมสี่กับดัน อ่าโบเคนลิเบเลียนผมว่ามันเหมาะนะดันใหม่นะท่านผู้ชมแต่ว่าสนามบาสอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมแต่ลงได้ไหมก็ลงได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปลองลงสนามบาสแล้วก็ดันใหม่นะท่านผู้ชมแต่ดันในอนาคตไม่รู้จะลงได้ไหมนะครับ ผมว่าพงไพรมัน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 ดีนะท่านผู้ชมนะเออ ด่านแรกนะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรฮะถอดสมองนะฮะเดินมาตรงกลางแบบนี้ครับแล้วก็ E ฮะท่านผู้ชมสังเกตไหมว่ามัน E แล้วมันจะถอยหลังมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชม กด E รัวๆนะฮะท่านผู้ชม มันมันเป็น damage สองจังหวะนะถ้าโดนสองจังหวะเลยนี่ก็คือแรงนะท่านผู้ชมนะปั๊บเรียบร้อยฮะหมดฮะท่านผู้ชมเออ คือแบบไม่ต้องขยับอะไรมากนะท่านผู้ชมเดินมาตรงกลางแล้วก็ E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  เรื่อยๆนะฮะด่านแรกก็เคลียร์อยู่ที่สิบ สิบแปดวิท่านผู้ชมประมาณนี้นะฮะ เริ่มแรกผมว่าจะซื้อคอสมิกนะท่านผู้ชมแต่ว่าผมได้มาลองพงไพรผมไม่ซื้อแล้ว อันนี้ไม่ได้บูลลี่คอสมิกนะไม่ได้ด้อยค่าคอสมิกนะคอสมิกก็ดีนะครับท่านผู้ชมคอสมิกก็โคตรแรงแล้วก็เล่นมันนะฟาร์มดีฮะสายฟาร์มเหมาะคอสมิกนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับผมชอบในส่วนตัวนะชอบพงไพรมากกว่าท่านผู้ชมมัน ฟาร์มได้วอได้ pvp ได้ ปั๊บท่านผู้ชมอีกทีนึงนะท่านผู้ชม ปั๊บโอ้โหท่านผู้ชมจบที่สามสิบห้าวิสามสิบเจ็ดวิประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับอันนี้คือของ cash or def นะท่านผู้ชมย้ำอีกทีนะว่ามีของ cash or def ปนมาด้วยนะฮะจบในเวลาประมาณสามสิบเก้าวิท่านผู้ชมอืม ถ้าแรงกว่านี้ก็อาจจะจบเร็วกว่านี้ครับท่านผู้ชมครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้พงไพร ลงเกฟหนึ่งเกฟสองเกฟสามและเกฟสี่นะครับท่านผู้ชม สำหรับช่องผมนะครับก็อาจจะ ไม่ได้เล่นดีเล่นเก่งอะไรมากมายท่านผู้ชมนะถ้าพูดคำใดผิดพลาดหรือว่า มีอะไรที่ผิดพลาดก็คอมเมนต์ตักเตือนคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับท่านผู้ชมผมก็พยายามที่จะ ทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับในการตัดสินใจว่าเซตนั้นเป็นยังไงเซตนี้เป็นยังไงเท่าที่ทำได้นะครับท่านผู้ชมย้ำนะครับว่าเท่าที่ทำได้นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนในการซื้อนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเงินของเรานะท่านผู้ชมนะ ครับสำหรับช่อง beemlight นะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ